สวัสดีครับพบช่องโนริทาม
พบกับภาคคุณอิงติง
วันนี้นะครับหลังจากที่ผมไม่ได้ทำคลิปไปนาน ผมเข้าโรงพยาบาล ให้น้ำเกลือไปด้วยนะครับให้น้ำเกลือไปตั้ง1 ชั่วโมง
ใช่แล้วรู้เลยใช่ไหม
ใช่รู้เรื่องเลยทุกคนเคยเล่นไหมอันนี้รู้จักปะทุกคนรู้จักเปล่านี่คือภาพซ่อนตอนเด็กๆผมหาบ่อยมากตอนเด็กๆผมหาไม่ค่อยเก่งแต่โตต้องหาเก่งหาเก่งแล้ว ทุกคนชอบเล่นหรือเปล่าถ้าชอบเล่นบอกมานะ เราจะมาหากันเลยนะอันแรกเราจะหาอะไรคุณ เราช่วยกันหา
หาที่ยากสุดอะ หานี้
โอ้จะหาเจอเหรอคุณ
แต่หานี้ก่อน
อันแรกก็เจอแล้ว
ไหน
นี่ลูกปิงลูกเบสบอลนะ นี่ไงลูกเบสบอล
เมื่อกี้เราบายไปแล้ว
นี่เราจะเอาไอติมนะอันที่สอง มันคือไอศครีมอันที่สอง นี่ อันที่สามเราก็จะ ใส่หมวกแก๊ปแบบ หมวกแก๊ปอันที่สาม หมวกแก๊ป นี่หมวกแก๊ป ที่สามก็คือหมวกแก๊ปนะทุกคนนี่หมวกแก๊ป
เจอแม่เหล็กยัง เจอแม่เหล็กยังเนี่ย
ให้ดินสอกดอีกแล้วนี
พี่ตัง
่ นี่
เจอแม่เหล็กแล้ว
ผมมีนี้นะแม่ผมซื้อมาให้ดีมาก ต่อได้ดีมาก นี่แหลมมาก ต่อไปแล้วก็จะหาไม้บรรทัดกัน นี่ไม้บรรทัด
รู้เลย
นี่ทุกคน เราจะหา คือ
ซื้อ องคือ
แก้วน้ำนะครับแก้วน้ำอยู่ไหนนะ
แก้วน้ำอยู่นี่ไงจ๊ะ
โอ้โหแอบเนียนมาก ทุกคนนี่เราจะหาไอศครีมป๊อป นี่ไอศครีมป๊อปของเรา เจอบันได
ดังครับ
นี่บันไดนะบันไดบันไดบันได
ไหนบันได
เนี่ยบันได
บันไดในโลกนี้
ลูกโป่งเจอลูกโป่งแล้วอยู่บนถังขยะ
เอาระบายไปแล้ว
ต่อไปเราจะหาอันนี้กันเป็นกล้วยบานาน่า อยู่นี่นะทุกคน
หัวใจสีฟ้า
นี่ บานาน่า นี่บานาน่า
มาสมควรอยู่ตรงนี้ เก่ง
ทุกคน ที่สอดจะหูขีด นี่กางเกงขีดไปแล้ว ขีดจดหมายด้วยจดหมายนี่ทุกคน จดหมาย
ใช่จดหมาย
ขอเปลี่ยนสีก่อน นะคะ โอ้เริ่มหายากแล้ว <coughs> เริ่มหายากแล้ว ผมต้องรีบระบายนะคะเพราะว่ามีแค่เวลาแค่10 นาทีนะทุกคนมีเวลาแค่10 นาทีน้อยมาก น้อยมากเลยอะเวลา10 นาที นะเวลาน้อยมาก โอ้บอกเลยว่าหายากมาก ไม่เคยเจอไหนหายากกว่านี้เลย แถวนี้เอ้ย
ไม่ต้อง
เข็ม นี่ทุกคนเข็ม
ไม่ต้องตอนแรกหาเจอไม่ใช่เหรอ
ผู้กัน
กันโอเคกันเดี๋ยวนะ
นี่ครับผู้กัน
ต้องอันนี้
อันนี้น่าจะเป็นอันนี้มั้ง
โอเค
โอเค ไปแล้ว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 
แต่ ไม่เป็นไรจะหมดแล้ว ต้อง
เฮ้ย หมวกหมวก
หมวก
นี่ทุกคน
น้ำมันจะกวนโอเค
นี่ค่ะหมวกนักมายากล
ใจเย็น หวยก็มันมีแค่10 วิอะ
10 นาที
10 นาทีโอเค ใช่อันนี้แหละ
เรา เจอคุณหลอดเราจำได้ว่าเราเจอนะแต่มันอยู่ไหน
หลอดไหนหลอดนี้เหรอ
คุณนะ นี่คนเจอมันเหมือนแล้วมันคืออะไรอ่ะ โอ้แตงโม
แตงโมนี่เอง
แตงโมอยู่นี่
แตงโมลูกโตๆหวานๆ
เออ กระดิ่งไม่มีเหรอพ่อคุณ
เราจะแหวน
แหวนมี
แหวนมีแล้วต้องหาแหวนเจอยัง
ยังไม่เจอเลย ทุกคนหาเจอไหม เนียนมาก
เหลือกี่อันละ1 2 3 4 5 6
มงกุฎอยู่ไหนอะ
ยังเหลือ6อันแล้ว
มงกุฎอยู่ไหน
มงกุฎ
เฮ้ยบันไดผิดบันไดผิดโทษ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 บันไดผิดบันไดผิด
ไม่ผิด
ผิดบันไดผิดบันไดผิดบันได
เฮ้ยหมวกมงกุฎ
เฮ้ยใบไม้
ไปเจอเหรอโอ้โหทำไมหมูกระต่าย
อยู่ในหัว
หมูกระต่ายยังมีใบไม้ได้ไง
งูมีปะ เดี๋ยว
งู
นี่ทุกคนงู ตัดงูไปยังโอเครองเท้าอยู่ไหนทุกคนเห็นปะ
รองเท้าไหนรองเท้ารองเท้า รองเท้าเหรอรองเท้า คุณลุงอยู่ไหนคุณลุงเท้า
ลุงเท้าอะไรรองเท้า
เมื่อกี้เล่นมุกเป็นมุกหนึ่ง
รองเท้า
เอ้ย ไม่เจอ
โอ้ยหาเจอหาเจอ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 ยากยากมากรองเท้าทุกคน โอ้ย
โอ้ย
หลอดเจอ
ยังไม่เจอนี่เหรอ
ตะปูอะนะ
ใช่
คุณเจอเหรอ
ตะปูยังไม่เจอเหมือนกัน
วงกลมไว้ทำไมคุณ
วงกลมไว้จะหาเฮ้ยเจอได้ไงอะ ยังเหลือสี่อันสุดท้ายแล้วไปยังหานี้ไม่เจออีกเหรอ
มันคืออะไรอะ
มันคือ
ป๊อปคอร์น
โอ้โหป๊อปคอร์นใช่ป๊อปคอร์น
ยากมาก
หาป๊อปคอร์นยังไม่เจออีกเหรอ เฮ้ย
ยากอะ
ป๊อปคอร์น
เฮ้ยไม้แขวนเสื้อก็ยังอยู่ ไม้แขวนเสื้อไม้แขวนเสื้อ ไหนไม้แขวนเสื้อ
เฮ้ย
เริ่มยากขึ้นเรื่อยๆ ไหนอ่ะ โอ้ย
โอ้ย ตัวจะโชว์ใหญ่เนี่ย
รองเท้าอยู่ไหนอะหายากมากรองเท้า
ยังหาเจอมงกุฎก็ ขีดเลยนะ
ถ้าเจอแล้ว
ขีดเลยไม่ใช่ใครจะไปมองเห็น
เราจะมองเห็นไหมอ่ะ มองเห็นไหมเนี่ย พระจันทร์หายไปไหนอะเฮ้ยเจอพระจันทร์แล้ว
ไหนพระจันทร์ไหนพระจันทร์พระจันทร์
พระจันทร์อยู่นี่
พระจันทร์อยู่หัวเสือได้ไง
เฮ้ยทุกคนอยู่ไหนอะ เริ่มหายากแหละ มงกุฎอะ คุณเห็นมงกุฎยัง
ยังไม่เจอ เฮ้ย
โอ้ยหายากหายากหายากลบ
เฮ้ย
ยอมรับเลยว่าหายากมาก ฮะเดี๋ยว พระคุณแอบเนียนมาก
เออจุกแน่เลย
จุกแลอยู่นี่ แอบเนียนมาก
จุกูแหละ
จุกแร
เออไหนโอเคไม่เป็นเส้นหนึ่ง
ผมไป15ผมผ่านเวลาไปเกิน10 นาทีแล้วเป็น15 นาทีแล้ว แต่ผมก็ยังไม่เจอ เพื่อนๆทั้งบ้าน เหลือกี่อันเนี่ยทุกคนดูกัน1น้ำมงกุฎ2เอ้ย2นี่ตะขอ3ถ้วย หมดยัง เดี๋ยว1อะไรนะคน1ตะขอ2มงกุฎ3ถ้วย ช่วยเพื่อนๆทั้งบ้านกันอย่าลืมช่วยกันหาด้วยนะ ผมหาเป็น15 นาทียังไม่เจอเลย ภาพซ่อนเนี่ยดีมากฝึกสมาธิด้วยทุกคนไม่ต้องเล่นโทรศัพท์ด้วย ดีมากเลย อย่าลืมไปหาเล่นก็ได้นะ ซื้อก็ได้หรือว่าเอาไปปริ้นคอมเองก็ได้ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจของคลิปต่อไปด้วยนะคะสวัสดีครับบ๊ายบาย นี่ผมหาเจอแล้วทุกคนนี่มงกุฎ This is a มงกุฎมงกุฎมงกุฎ
อะไรอีก
ตะขอ
ขอนี่เหรอ
ไหน
นี่เหรอ
ไหน
ไม่ใช่
ลืมแล้วอ่ะ ไปแล้วนะจ๊ะ
เจอแล้ว
อืมใช่อะไรอีก แล้วก็อะไรสุดท้ายคืออะไร
แล้วก็สุดท้ายคือ ถ้วย
ถ้วยหาง่ายถ้วยดำนี่
เละ
อืม
ง่ายมาก